อันนี้เล่าให้ฟังก่อน วันนี้เพิ่งเปิดตัวว่าจะ comeback กลับมานะครับ จริงๆเจริญศักดิ์เนี่ยอาการนี้ไม่ผิดนะสำหรับนักกีฬาอาการ homesick เนี่ยนักบอลนะเนอะที่มันเคยเล่นประจำประจำอะแล้วมันไม่เคยไม่ได้ลงอะพูดกันในภาพรวมก่อนว่าเขาสู้แล้วแหละแต่เขาสู้แล้วมันไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตอนไปเนี่ยแบกความหวังไว้เลยว่าจะไป ก่อนจะตัดสินใจกลับเนี่ยก็มีการพูดคุยกันแล้วว่าเฮ้ยมึงโอกาสของมึงมันมากกว่าคนอื่นแล้วอะอดทนอีกหน่อยนึงเอาให้จบฤดูกาลได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยคนเราอ่ะมันก็ต้องมองในภาพของความเป็นจริงด้วยว่าอยู่นั่นน่ะโอกาสแม่งแทบจะศูนย์น่ะถามว่าเจริญศักดิ์เจอกับลูคัสเฟอร์นันเดสตอนนี้เฮียลูคัสเฟอร์นันเดสแม่งเล่นลงล็อกมากกว่า ตามมาด้วยยังมีญี่ปุ่นอีกมากมายที่แม่งดีกว่าหรือใกล้เคียงกัน เจริญศักดิ์เองก็นั่งทบทวนตัวเองสุดท้ายก็ยอมโบกมือลาเซเรโซโอซาก้าเพื่อกลับมาลงสนามให้ได้เยอะขึ้น การไม่ลงสนามนานๆมันทำให้เขามั่นใจน้อยลงด้วย สิ่งที่เท่เจอเนี่ยอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับเขานิดนึงว่าเขาพยายามแล้ว แต่เพียงแค่พยายามครั้งนี้มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็พอ homesick ด้วยอะไรด้วยก็กลับมาเล่นกับ BG น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับ ผมไปเม้นบอกให้กลับตอนแรกเจอเอเย่นมาเม้น ตอกผมประจานเปลี่ยนผู้เร็วดูแลด่วนทัศนคติไม่ได้เอา <laughs> เสร็จปุ๊บเนี่ยพอกลับมาเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าที่จะได้ลงเล่นบ่อยๆ เพื่ออนาคตของเขานะครับ อายุมันเยอะแล้ว